ของรายการ The Mask Singer ได้แก่หน้ากากทุเรียน
สร้างสถิติเรตติ้งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในนัดรอบชิงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา The Mask Singer หน้ากากนักร้อง ครองอันดับหนึ่งผู้ชมต่อเนื่องตลอดรายการ ซึ่งได้เพิ่มเวลาออกอากาศไปอีกกว่า 1 ชั่วโมง หากแต่การขยายเวลากลับถูกมองว่าทำให้รายการยืดเยื้อ และเนื่องจากเป็นรายการสดยังทำให้คุมเกมลำบาก แต่ที่สร้างความผิดหวังที่สุดเห็นจะเป็นการเลื่อนเปิดเผยใบหน้าผู้ชนะคือหน้ากากทุเรียนไปเป็นสัปดาห์หน้า ผู้ชมจำนวนไม่น้อยเห็นว่าเป็นการฉวยโอกาสจากความนิยม โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของแฟนรายการที่ติดตามรอชม นับตั้งแต่ออกอากาศ The Mask Singer สร้างปรากฏการณ์มีผู้ชมติดตามสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดขายของรายการอยู่ที่การลุ้นตัวจริงของนักร้องภายใต้หน้ากาก ลูกล่อลูกชนของกรรมการ โปรดักชั่นอลังการ และประเด็นดราม่าในแทบทุกสัปดาห์ที่มีการเฉลยนักร้อง The Mask Singer เป็นรายการที่ผู้ผลิตชาวไทย ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก King of Mask Singer รายการประกวดร้องเพลงของเกาหลีใต้ ซึ่งได้รับความนิยมในแดนโสม และคว้ารางวัลทางโทรทัศน์ในเกาหลีใต้มาตลอด 2 ปีที่ออกอากาศ โดยรายการต้นฉบับซึ่งมีการหาผู้ท้าชิงตำแหน่ง King of Mask Singer ทุกๆ 2 สัปดาห์ จะมีการเปิดเผยหน้ากากผู้ที่แพ้ในการโหวต โดยรายการต้นฉบับของเกาหลีจะเปิดเผยคะแนนของผู้แข่งขันให้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนคณะกรรมการจะเน้นการวิเคราะห์ลีลาน้ำเสียงของผู้แข่งขัน มากกว่าให้ความสำคัญกับการทายตัวตนนักร้องภายใต้หน้ากาก ระยะเวลาการแข่งขันกว่า 4 เดือนทำให้ The Mask Singer หน้ากากนักร้องเมืองไทย ครองอันดับหนึ่งรายการที่มีเรตติ้งสูงสุด ส่งผลให้ช่อง Workpoint ขยับขึ้นเป็นอันดับ 2 ช่องทีวีดิจิทัลทุกวันพฤหัสบดี เสียงตอบรับที่มีและดีมาอย่างต่อเนื่อง กลับถูกตำหนิว่าคิดเพียงประโยชน์ทางธุรกิจและเรตติ้ง ล่าสุดทาง Workpoint Entertainment ผู้ผลิตรายการได้ออกแถลงการขอโทษผู้ชม ประเด็นการนำเสนอรายการโดยขาดความกระชับ และการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน จนทำให้ผู้ชมผิดหวังไม่สมกับการรอคอย ขณะเดียวกันทางบริษัทก็สานต่อกระแส โดยการประกาศผลิตรายการซีซั่นที่ 2 ต่อทันที โดยยืนยันว่าจะนำคำติชมของผู้ชมไปปรับปรุงรายการในฤดูกาลหน้าต่อไป
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอร์จิรา